นี่ครับก็เจอร้านขนมเบื้องตลาดกกทใช่ไหมพี่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อพี่เขากำลังทำอยู่พอดี อันนี้ใกล้ใกล้เสร็จยังครับตรงนี้
ค่ะ
ก็เติมก็อยากเติมครีมเหรอ
เติมครีม
นี่ครับร้านที่เขาก็อยู่ตรงลานกว้างนี้นะ ขายทุกวันไหมที่ตลาดนัด
ขายหยุดวันพุธค่ะ
อ๋ออยู่ทุกวันพุธ อ๋อน่ากินดีเดี๋ยว
จะหยุดวันหนึ่ง
อันนี้เป็นไส้มันนะพี่ในในนี้
เอ่อแบบนี้มีไส้เค็มเยลลี่ลูกเกดฝอยทองค่ะมะพร้าว
อ๋อ ขายเป็นชุดเหรอครับเนี่ยสิบสี่ชิ้นสามสิบใช่ไหม
ค่ะเป็นชุดค่ะ
ขนมเบื้องมีชื่อร้านไหมเนี่ยร้าน
มีค่ะร้านของนายพันธุ์ค่ะ
อ๋อร้านนายพันมีคนละครึ่งด้วยนะเราชนะ
ใช่ค่ะเราชนะคนละครึ่งรับหมดค่ะ
นี่ครับ บรรยากาศ อันนี้พร้อมขายแล้วใช่ไหมชิ้นนี้
ค่ะพร้อมขายค่ะ
อ๋อใช่นะครับ ถ่ายบรรยากาศ อ๋อดูตามกล้องแล้วขายมานานแล้ว
ช่องอะไรคะลูก <laughs> จะได้เข้า
อ๋อสันติปากพนัง
อ๋อ
ชื่อภาษาไทยนะ
จะจะได้ไปติดตาม
คนขายชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
เอ่อพันกับนุ่นค่ะ
อ๋อพี่พันธุ์
ค่ะพันกับนุ่นค่ะ
อ๋อครับ
แม่ค้าชื่อนุ่นพ่อค้าชื่อพัน
นี่เดี๋ยวจะถ่ายจนพี่เขาทำชิ้นนี้เสร็จ อันนี้ไม่ปกปิดสูตรถ่ายได้นะ
ได้ค่ะใส่ได้
ตอนทำ นี่ครับ อ๋อนี่เสร็จแล้วเนาะตักแล้ว
ใช่ค่ะ
ขายที่อื่นด้วยไหมว่าตลาดนัดอย่างเดียว
ขายที่นี่อย่างเดียวค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ครับเดี๋ยวก็จะลองชิมขนมเบื้องดูนะครับ อันนี้เป็นไส้อะไร
ไส้เค็มค่ะ
อ๋อเดี๋ยวลองชิมดูครับ นี่ครับไส้หวานคนทำชื่อพี่อะไรเลยนะ
พี่นุ่นค่ะ
อ๋อผู้หญิงผู้ชายชื่อ
คนนี้ พี่พันธุ์ค่ะ
อ๋อพี่ปันอันนี้พี่นุ่นเป็นคนทำนะครับ อืมใช้ได้รสชาติไหม อันนี้ก็จะปีชิ้นสามสิบบาทเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เล็กสามสิบบาทสี่ชิ้นค่ะ
ขายทุกวันที่ตลาดนัดกกทยกเว้นวันพุธ
ใช่ค่ะ
อืม อ๋อต้องทำตลอดนะทำสดๆกัน
ตลอดค่ะสด
อืม โอเคครับรสชาติผ่านเลยอร่อย ก็มาอุดหนุนได้ ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านนายพันค่ะ
ร้านนายพันนะครับ อยู่ตรงทางออกตลาดนัดนะที่เป็นลานกว้างด้านสนามกีฬา